สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ GG ที่ซ่อง GG พารวย Channel ครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม อันนี้เป็นฮานอย สูตรเม็ดเดียวนะครับผม สูตรเม็ดเดียวนะ3ฮานอย พิเศษปกติแล้วก็ VIP วันที่ 17 เดือน 5 ปี 67 นะครับผม สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่นะครับผม แต่ว่าผมเน้นไม่ถูกรอบนะ เน้นไม่ถูกรอบนะเน้นปกติกับ VIP ไม่มา มาเป็นพิเศษนะแต่ว่าเข้าเป็นตัวเน้น 6446 ก็ถือว่าเข้านะครับผม ก็เข้ามา6 งวดติดเนาะ6 งวดติด6 งวดติดแหละ <laughs> จริงๆนะครับผม6 งวดติดแล้ว ก็มาตามกันต่อนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ มาดูตัวเลขกันเลยครับผม ก็มาดูตัวเลขกันเลยนะครับผม หวยฮานอย เม็ดเดียวครับผมวันที่ 17 เดือน 5 67เด่นนะครับผม3ฮานอยวันนี้ผมให้1 3ฮานอยวันนี้1ก็จะมี1 2 1 3 1 4 1 2 1 3 1 4 1 5 1 9 1 6กันไว้ด้วยเนาะก็จะเป็น18แล้วก็14แล้วก็17ครับผม18 17 VIP ปกติแล้วก็พิเศษ3หน่อย3หน่อยขอให้มี1ขอให้1มาเน้นก็จะมี13 14 12 15ครับผม12 13 14 15นะครับ รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็น สองรอบนะครับผม สองรอบ พิเศษกับปกติ โอเคนะครับก็จบไปแล้วครับผม จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันนี้ก็ขอให้มาขอให้เข้าอีก ขอให้เข้าต่อเนื่อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ